หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
อ่ะสวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะขึ้นรถตุ๊กตุ๊กสีเขียว ไปเล่นสาดน้ำที่อยุธยา มีสาดน้ำช้างด้วย แล้วมีเพื่อนๆเล่นน้ำกันเยอะขึ้นเลยครับ มาแล้วครับ นี่คันนี้เลยคันนี้เลยวิ่งไปพร้อมไหม ไปไปพ่อขึ้นด้วยขยับไปขยับไป โอเค เตรียมปืนด้วยเรามีปืนมาด้วย นี่ ไปเลยครับไปเลย นู่นนู่นเพื่อนๆมาแล้ว เพื่อนๆคนที่หนึ่งมาแล้ว ยิงไปยิง ไปแล้วยิง โอ้ โหทุกคนเราเริ่มเปียกกันแล้วโอ้ยดูหน้าแม่สิแม่เปียกแล้วเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยน้ำเย็น น้ำเย็นมากทุกคนเร็วไม่กิฟเร็วเอาไปยิงเขา อันนี้มันต้องอยู่สูงมันจะยิงได้ไหมไม่เป็นไรลองดูไบร์ทลองฉีดสิฉีดได้ไหม
แม่ว่าแม่นั่งฝั่งนี้นะ
ไม่ ทำไมไม่กิฟเปียกเยอะกว่าใครอ่ะ ช้างเล่นน้ำสงกรานต์ครับทุกคนนุ่น เขาฉีดน้ำช้างกันด้วยอะบิงเราเตรียมปืนเลยนะเดี๋ยวเราจะฉีดน้ำช้างกันเอาละครับเอาละครับตอนนี้รถใกล้จะถึงแล้วครับอุ้ยช้างก็ฉีดน้ำกันใหญ่เลย นี่ดูช้างตัวนี้สิมาแล้วมาใกล้รถตุ๊กๆของเรา น้องไบร์ทฉีดช้างฉีดเลยฉีดฉีดโอ้ โห ช้างเดินผ่านรถครับทุกคนแล้วตรงนั้นมีอีกสามตัวเลยนะแล้วมีคนอยู่บนช้างด้วยอ่ะ อ๋อเขาให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปขี่ช้างแน่ๆเลย โอ้ตรงนี้อุ้ยช้างอยู่ตรงหน้ารถเราเลยอ่ะเนี่ย
ไหน
นี่ช้างอยู่หน้ารถเราฉีดเลยฉีดช้าง โอ้ โอ้ช้างเขาแตะรถคันนี้ด้วยอ่ะโอ้โหช้างเดินผ่านตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้ดูสิช้างตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ตรงนี้
โอ้ดูรถคันนั้นดิพ่อ
แถวโอ้รถคันนั้นเปียกแป้งเต็มไปหมดเลยอุ้ยนั่นไงช้างเล่นน้ำอยู่ตรงนี้ ทุกคน ช้างเขาจะฉีดน้ำเราแน่
เฮ้ย
เฮ้ย
ๆเอาละครับเอาละครับช้างช้างมาแล้วฉีดเลยฉีดช้างเลยฉีดเลยโอ้ ช้างเต็มไปหมดเลยโหมีสามตัวเลยนะเป็นช้างเล่นน้ำครับทุกคน มีช้างเล่นน้ำสามตัว โอ้โหรถคันนี้สงสัยไปเล่นแป้งมาดูสิ แป้งเต็มรถเลยอ่ะ
แม่ล้างรถให้
โอ้ ช้างอ่ะช้างเขาไม่มีน้ำเลยอ่ะโอ้โหโน่นโน่นช้างตัวนั้นเขาจะขโมยน้ำ
เฮ้ยเขาจะไปเอาน้ำแล้วเขาไปเอาน้ำเฮ้ยดูนะเขาพ่นแน่เลยเฮ้ยเขาอมไว้อยู่เขาอมไว้อยู่อย่านะ
ช้างตัวนั้นขโมยน้ำแล้ว เขาจะพ่นคันไหน อุ้ยเขาจะมาพ่นเราหรือเปล่า
อย่านะ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยช้างตัวนั้นจะมาหาเราหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยทุกคน อย่า อย่าอย่าเขาไปพ่นตรงนู้นก่อนเขาพ่นตรงนู้นเขาพ่นตรงนู้น
อ๋อเขาพ่นตรงโน้นเขาพ่นตรงโน้น
เยี่ยมเก่
อุ้ย เด็กๆคอยดูนะช้างจะมาฉีดเราหรือเปล่า โอ้ โหตรงนี้ช้างเยอะมาก เอาแล้วช้างก็ไปหาน้ำอีกแล้วอ๋อหาหาหาติ๊บอ๋อทุกคนเขาให้เงินช้างได้แม่
อ๋อ เดี๋ยวเขาจะได้มาพ่นเรา
แม่ ใช่ เราให้เงินช้างอ่ะช้างเขาจะได้ไม่พ่นน้ำใส่เรา
ฮะ
จริงๆบิงเดี๋ยวถ้าช้างมาบิงให้ให้ช้างเลยนะโอเคโอเคตอนนี้นะครับ รถติดอยู่รถติดอยู่เพราะว่าคนเยอะมากๆดูสิทุกคน
ก็ช้างมันจะมาเยอะไง
แต่ว่า ใช่ ช้างตรงนี้ช้างเยอะตรงนู้นก็มีอีกหลายตัวเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วครับช้างมาแล้ว
ว้าว
อุ้ยช้างเขามีน้ำมาหรือเปล่าเนี่ยอุ้ยบิงบิงยื่นเงินออกไปเขาจะได้ไม่ฉีดน้ำใส่เรามาแล้วช้างมาแล้วบิงโอเค โอ้ช้างเขาขอบคุณพวกเราด้วยโอ้ช้างน่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
ใช่โอ้โหมีลายเขามีปะแป้งด้วยนะช้างตัวเนี้ยอุ้ยอุ้ยเขาเขาไปช้างไปตรงนู้นแล้ว โอ้โหช้างขโมยนะโอ้ยช้างเอาน้ำแล้วโอ้ยช้างเอาน้ำ อ๋อ โอ้เขาฉีดน้ำช้างกันแล้วยิงช้างยิงช้างโอ้ โอ้ยช้างฉีดน้ำ
ไปโดนจะ
มาแล้วมีคนป่าแป้งแล้ว
ไปโดนปะแป้ง
มีคนมาป่าแป้งพวกเราด้วยอ๋อ ว้ายน้องไม้โดนป่าแป้งแล้ว
โอ้
สวัสดีครับโอ้โหมีคนป่าใบฉีดสิใบ
ไปเลย
ใบฉีดเลยใบฉีดโอเค
พ่อ
มีคนโดนโอ้ยแม่แม่โดนป่าแป้งไปแล้วใครมาป่าเนี่ย
แม่โดนฟัน
ใครมาป่าดูดิดูแก้มแม่ แม่
แม่อยากคืนนะ
แม่โดนฟันด้วยอ่ะแม่อย่ากลืนนะแม่ โอ้ตรงนี้ทางโล่งแล้วครับ โอ้
แม่ไม่ใครเล็กอยู่
ใช่ โอ้ใบใบโดนแน่
โอ้ น้ำเย็นแน่ๆ
ใบใบเยอะ โอ้ฉีดเลยสู้เร็วบิงสู้บิงบิงโอ้ เขาฉีดเราเต็มเต็มเลยอ่ะพ่อแบงค์โดนเยอะสุดเลยอ่ะ
เข้าปากเลย
เข้าปากเลยหุบปากไปนะ
สวัสดีครับอ๋อรดน้ำ
โอ้ น้ำเย็นมาก
โอ้รดน้ำเย็นอ๋อ อ๋อ น้ำเย็นไหมบิงบิงลองสิบิง
เย็นไหม
โอ้ยบิงงั้นขอบคุณครับ โอ้น้ำเย็นมากโอ้น้ำเย็นชื่นใจเลยอ่ะ น้ำเย็นไหลลงไปที่ตัวของพวกเราเลยอ่ะ
ชอบไหม
<laughs> ชอบสิน้ำมันเย็นมาก
ดงน้ำแข็ง
แถวนี้ต้องมีน้ำเย็นอีกเยอะแน่ๆเลยอ่ะ
ดูสิเขาใส่อ่างน้ำแข็งเลยอะ
ใช่ ยิงยิงออกเปล่าโหสู้เหรอสู้โหน้ำเขาเย็นอีกแล้วอ่ะเขาน้ำเย็นทุกคนเลยอ่ะ
ใช่น้ำเย็นทุกคนเลย
ชื่นใจไหม
แต่แต่เมื่อกี้หนูแบบชอบมากเลยอ่ะแบบตลกอ่ะ
อ๋อที่เขาเอาน้ำเย็นใส่เหรอ
ใช่
โอ้เขาฉีดน้ำกันแล้วเขาฉีดน้ำกันแล้วโอ้ยวิ่งไปวิ่งไปโดนแน่ โอ้ โอ้ยโอ้ยวิ่งไปวิ่งไปโดนแล้ว สู้ดิวิ่งไปสู้หน่อยวิ่งไปโอ้ รถตุ๊กตุ๊กโดนฉีดน้ำครับโอ้ไปไปสู้ไม่ได้เหรอ
แบบเหมือนเล่นน้ำเลยอ่ะ
สู้ได้ไหม
ได้
โอ้ยมาเยอะมาเยอะโอ้ตรงนี้น้ำเยอะมากน้ำเยอะมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำแรงมาก หันหลังไว้น้ำแรงมาก โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำแรงมากครับทุกคน โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ปะแป้งกันครับ โอ้ขอบคุณครับไปฉีดเลยไป โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยนักมิกนักไม้ฉีดไม่ทันแล้วอ่ะ นักมิกนักไม้ฉีดไม่ทัน อ้าว โอ้ดูแป้งพ่อเด้ แป้งพ่อกลายเป็นน้ำไปแล้วน้องบิงน้องไม้แบบฉีดไม่ทันเลยอ่ะพี่ๆขับมากันไวมาก โอ้ตรงนี้ก็มีฉีดและฉีดฉีดตรงนี้ไม่สู้โอ้เมื่อกี้นี้เขาว่าโอ้ยมาอีกแล้วครับข้างนอกนั้นมีเด็กเด็กวัยรุ่นมาอีกแล้วครับฉีดอีกแล้วสู้เลยสู้กันเราเราต้องสู้ มาอีกแล้ว โอ้ฉีดน้ำแรงมากน้ำผสมแป้ง
ทำไมน้ำมันขุ่นจัง
โอ้ หมดยังครับหมดยัง
โอ้น้ำเต็มเลยอ่ะ
ใช่น้ำเต็มมาก น้ำน้ำน้ำบิงหมดเหรอ
พ่อตรงนั้นอ่ะมีคนฉี่สายยางสองคนเลย
ใช่ถ้าเขาใช้สายยางอ่ะเราสู้ไม่ได้เลยนะ
ใช่
เพราะว่าเราเต็มตัวเราเลยอ่ะ เติมน้ำนะครับเติมน้ำน้องบิงหลบไว้เหรอ น้องบิงแอบโหตรงนี้มีรถมอเตอร์ไซค์มาด้วยโอ้โห โอ้โห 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 โอ้มอเตอร์ไซค์มาเยอะเลย โอ้ โอ้ตรงนี้ก็มีน้ำเยอะ โอ้โหน้ำมาแรงอีกแล้ว โอ้ โห สวัสดีครับมาปะปะแป้งปะแป้ง โอ้โอ้มาใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้อ้าว ขอบคุณครับ โอ้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย โอ้บ๊ายบาย ไปครับสู้ต่อ เอาครับ โอ้น้ำเย็น อ้าวน้ำเย็นมาอีกแล้ว มาแล้วครับ ข้างหน้าเรามีเด็กๆน้องๆเยอะเลยครับ เราต้องสู้นะครับด่านนี้ สถานีนี้เราจะสู้ให้ได้
สายยางหันหลังไว้นะถ้าเขา
โอ้มีสายยางมีแย้งมีสายยางด้วย โอ้ แม่สวัสดีครับโอ้มีสายยางมาด้วย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my A B C's. Next time, won't you sing with me?